สรุปผลการดำเนินงานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 4 โดยการนำของคุณปิยนุช สกุลตนาค ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 4 ในห้วงดำรงตำแหน่ง ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 จนถึงปัจจุบัน สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 4 ดำเนินงานตามนโยบายของสมาคมแม่บ้านทหารบก และสนับสนุนการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่ 4 เทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ตลอดทั้งการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวกำลังพลให้ดียิ่งขึ้น โดยแต่งตั้งคณะกรรมการประกอบด้วย คณะกรรมการอำนวยการ ประธานโครงการ และคณะกรรมการดำเนินงาน ปฐมนิเทศ ประธานสมาคมแม่บ้าน สาขาหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 4 ระดับกรมและกองพันที่รับตำแหน่งใหม่ พร้อมทั้งให้จัดตั้งคณะกรรมการจำนวน 10 ตำแหน่งในแต่ละหน่วย เพื่อร่วมขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน สำหรับผลการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ การดำเนินงานโครงการหลักจำนวน 6 โครงการประกอบด้วย 1. โครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ ปัจจุบันมีบุตรที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 79 ราย นอกจากการตรวจเยี่ยมในแนวทาง 3 ประสานแล้ว ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ 4 ยังพยายามหาวิธีลดการเกิดเด็กพิเศษ โดยศึกษาข้อมูลจากนักพันธุศาสตร์ในมหาวิทยาลัยต่างๆ และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ให้ความสำคัญกับการเตรียมตัวก่อนมีบุตร และจัดโครงการสุขภาพดีเริ่มต้นที่บ้าน โดยเหตุผลสำคัญประการหนึ่ง คือ มารดาที่ตั้งครรภ์ไปสัมผัสสารเคมีภาคการเกษตร จึงมีนโยบายให้หันมาใช้สมุนไพรและน้ำหมักชีวภาพแทนสารเคมี สนับสนุนให้นำเอาศิลปะ ดนตรีและธรรมชาติ มาช่วยพัฒนาการเพื่อให้เด็กพิเศษสามารถดำรงชีวิตประจำวัน ร่วมกับครอบครัว และอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข 2. โครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่ทุพพลภาพ ปัจจุบันมีคู่สมรสที่ทุพพลภาพจำนวน 18 ราย โดยสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 4 พร้อมด้วยทีมงาน 3 ประสาน เดินทางเยี่ยมคู่สมรสที่ทุพพลภาพในโอกาสต่างๆ พร้อมมอบทุนยังชีพ เครื่องอุปโภค บริโภค เวชภัณฑ์ทางการแพทย์ และทำการปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เอื้ออำนวยกับผู้พิการ ให้ผู้พิการสามารถช่วยเหลือตนเองได้มากขึ้น ลดภาระของผู้ดูแลผู้พิการ ช่วยสร้างรอยยิ้ม และให้กำลังใจในการดูแลตนเอง นอกจากนี้ได้ติดตามการดำเนินการของครอบครัวกำลังพลที่เข้าร่วมโครงการช่วยเหลือกำลังพลที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวในการใช้สิทธิที่พึงได้รับในมาตรา 35 เพื่อทำงานในชุมชนหรืองานองค์กรสาธารณประโยชน์ ปัจจุบันโครงการที่ได้รับอนุมัติรวมทั้งสิ้นจำนวน 313 โครงการ 3. โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม ปลดหนี้สินลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 4 มีผลิตภัณฑ์ทั้งสิ้น 105 ชนิด ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์บริโภคจำนวน 45 ชนิด และผลิตภัณฑ์อุปโภคจำนวน 52 ชนิด และอาชีพเสริมจำนวน 8 อาชีพ โดยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ 4 และคณะ ได้มอบแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ รูปแบบบรรจุภัณฑ์ การประชาสัมพันธ์ และการหาตลาดอย่างต่อเนื่อง และได้นำผลิตภัณฑ์ของหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 4 มาจำหน่าย ในร้านค้าของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ 4 เพื่อเพิ่มช่องทางและช่วยประชาสัมพันธ์ ทั้งนี้ยังมีช่องทางจำหน่าย ผ่านสื่อออนไลน์ในเพจ Facebook ภายใต้ชื่อ สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ 4 อีกด้วย สำหรับการขับเคลื่อนในปีนี้ สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ 4 ได้มีการจัดประกวดผลิตภัณฑ์ของแต่ละหน่วย เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่หน่วยที่มีการดำเนินการที่ดี 4. โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม สนับสนุนให้กำลังพลและครอบครัวมีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ จัดทำธนาคารขยะให้ครบทุกหน่วย นำขยะรีไซเคิลมาดัดแปลงสร้างของเล่นในสนามเด็กเล่น และมาใช้ในการทำการเกษตร เพื่อลดค่าใช้จ่ายของหน่วย ให้เลิกใช้โฟมตามนโยบายของภาครัฐ ทำการลดขยะให้เหลือศูนย์ หรือ Zero Waste โดยเน้นการไม่นำเอาพลาสติกเข้ามาในค่าย และให้บ้านพักทุกหลังต้องมีการบำบัดน้ำเสีย ก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และทำพื้นที่ว่างในค่ายให้เกิดประโยชน์ จึงน้อมนำโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อัญเชิญมาไว้ในค่ายทหาร 3 โครงการ คือ โครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง โครงการซอยนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน โครงการทางนี้มีผลทุกคนรักกัน เปลี่ยนแปลงเปล่าให้เป็นแปลงปลูกสำหรับครอบครัวภายในหน่วยทหาร 5. โครงการศูนย์การเรียนรู้มีจำนวนทั้งสิ้น 17 ศูนย์ประกอบด้วย ห้องสมุดมีชีวิตในค่ายทหาร หรือ TK Park จำนวน 6 ศูนย์ และศูนย์การเรียนรู้คอมพิวเตอร์ หรือห้องปฏิบัติการทางภาษาจำนวน 11 ศูนย์ และมีการปฏิบัติเพิ่มเติม คือ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่แบบครบวงจร ศูนย์การเรียนรู้เล่น และกิจกรรมอบรมให้ความรู้นอกห้องเรียนในด้านต่างๆ สำหรับการขับเคลื่อนกิจกรรมจะปฏิบัติเป็น2ลักษณะ คือการจัดกิจกรรม ณ โครงการศูนย์การเรียนรู้ของหน่วย หรือเรียกว่าออนไซต์ และการนำคลิปการจัดกิจกรรมไปโพสต์ลงสื่อโซเชียล Facebook หรือเรียกว่าออนไลน์ 6 โครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ปัจจุบันมีจำนวน 7 ศูนย์ เป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในความรับผิดชอบ ให้มีมาตรฐานทั้งด้านความปลอดภัย การดูแลส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาการ และการส่งเสริมการเรียนรู้ โดยการจัดประกวดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พร้อมทั้งดำเนินโครงการที่ให้ประโยชน์ อาทิ โครงการพัฒนาศูนย์เด็กปฐมวัย กองทัพภาคที่ 4 โครงการบุตรหลานกำลังพลสุขภาพดี เริ่มที่บ้าน และโครงการแม่บ้านอาสา กิจกรรมที่สำคัญอื่นๆ รายละเอียดดังนี้ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา และพระบรมวงศานุวงศ์ในวโรกาสต่างๆ ตลอดจนการร่วมเฝ้ารับส่งเสด็จ พระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จในพื้นที่รับผิดชอบ กิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ ตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน เยี่ยมให้กำลังใจและเป็นผู้แทนสมาคมแม่บ้านทหารบก มอบเงินช่วยเหลือปลอบขวัญให้กับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ จากการปฏิบัติราชการสนามในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ โรงพยาบาลในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติต่างๆ เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลและครอบครัว อาทิ บุพการีที่ทุพพลภาพ และบุตรแรกเกิดของกำลังพล สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 4 จะมุ่งมั่นในการสนับสนุน สร้างครอบครัวกำลังพลให้มีความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข สอดคล้องกับความขวัญของสมาคมแม่บ้านทหารบก ครอบครัวเข้มแข็ง เป็นแรงใจทหารกล้า